เตรียมพร้อม มื้อแลงก็หิมะตกอีกแล้วพี่น้อง แม่เหมียวไปไหนมานั่นน่ะ แม่เหมียวอ่ะ มันหนาวนะลูกเอ้ย อย่าไปเล่นไกลนะ แม่เหมียวเอ้ย แม่เหมียวเดินอยู่หน้าบ้านพุ้น มันเดินเล่นหิมะพุ้น แมวก็เล่นหิมะได้อยู่ แต่ว่าตะลิโตนอยู่พี่น้อง มันหนาว เตรียมพร้อมหิมะสิมาอีกแล้วนี่ ข้อยสิไปเอาเสียมมาเซาะอันนี้ก่อน เอาเสียมบันไดมาระเบียงนี่ ตรงระเบียงนี่หิมะเยอะนี่ แล้วทีนี้ก็เห็นบ่ มันลื่นไงตรงนี้อะ ตรงระเบียงนี่ ตรงไอ้บันไดขึ้นระเบียง ระเบียงล้างเห็ดข้อยนี่ โอ้ พุ้นนก ฟังเสียงนก คุยอะไรกันเนาะ หนาวไหมลูกเอ้ย พากันคุยบอกว่าเราจะหนีไปไหนกันเนาะ อากาศหนาวจัดเลย เราจะไปอยู่ไหนกันเนาะ ก็คงจะพากันพูดอะเนาะ น่าสงสารว่ะ พุ้นป๊าด กลุ่มใหญ่เลยนะ ไกลๆ นั่นน่ะ อ๋อ โอ้ น่าสงสารเนาะ <sighs> บ่ว่าคนหรือสัตว์ข้อยก็สงสารเนาะ เกิดมาชะตากรรมมาบนโลกใบเดียวกันก็สงสารหมดนั่นแหละ โอ้ ไปไหนกันจ้า บินไวๆ นะลูกนะ มันหนาว พุ้น ป๊าด เป็นพันหมดละ เป็นพันเป็นหมื่นพุ้นละ ขาว โอ้ย ไอ้ดำจึกผึกจึกผึกมาเยอะมาก สงสารเนาะ โอ้ บ่ทันฝูงบ่ ย่างเร็วๆ แล้วลูกเด้อ บินเร็วๆ เด้อ